สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับปิ่มพาแซ่บ Channel จ้า วันนี้ได้ ตำส้มจ้า ก่อนจะไปกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปิ่มพาแซ่บด้วยนะจ้ามากินด้วยกันเลยจ้า ได้ทอดหมูนิดนึงแล้วก็ผักไม่มีจ้าวันนี้มีแค่ กะหล่ำอย่างเดียว มีขนมจีนนะจ้ามาจ้าแซ่บๆกันจ้า ใส่มะกอกนะ มะกอก ราดมาเลย อืม แม่เอากระติกข้าวเหนียวไปแล้วบะ เผ็ดจัดจัด อืม